สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาพอรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนครับ แต่วันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่นะครับ โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ หกจุดหก มิลลิเมตร ที่กลุ่มงานเกษตรน่าน อำเภอเมือง จังหวัดน่านครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้วัดได้ สามจุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านครับ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ้านี้ ที่ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ วัดได้ เก้าจุดห้า องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ วัดได้ สิบสาม องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วัดได้ สิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสครับ ต่อไปเราก็มาพอสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแห่งระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และก็ทะเลจีนใต้ ในขณะที่ลมตะวันออกยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และก็อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ได้ในบางพื้นที่ในระยะแรกนะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ ต่อไปเราก็มาพ้อการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา และก็น่านครับ อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย และก็กำแพงเพชรครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นบางพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนเกษตรกรก็ขอให้เตรียมการป้องกัน และก็ขอให้ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตของเกษตรกรไว้ตัวนะครับ แล้วก็หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ ก็สามารถโทรมาสอบถามกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือในที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ หรือว่าทาง Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน